ยายพินกำลังทำกับข้าว มันจะมาลงหม้อข้าวยายพินเนี่ย ยายพินกำลังจะเตรียมแกงเลียงอยู่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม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  เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม จับกินซะบอ ไปไปไป บกกลับแล้วเห็นไหม จับกินซะบอจับกินซะบอ ยายพินมันกลับมาจากไปหาหมอ กำลังเตรียมทำกับข้าวกินอยู่ ไปแล้ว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  เนี่ยอันนี้เนี่ย บอนยายพินที่งามๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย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  สวยๆเนี่ย เนี่ยน้ำที่ยายพินล้างหมูล้างปลาอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเอาหมูแช่น้ำไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเป็นรดไอ้นี่ก่อนเนาะ นี่จ้ะ เนี่ยน้ำที่ยายพินทำกับข้าวแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย น้ำล้างหมูล้างปลาแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยแช่หมูแช่ปลาอย่างเงี้ยนะจ๊ะเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยนะเนี่ย ยายพินก็เอามาไอ้นี่เลยจ้ะ ลดเลยเนี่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 ยเดี๋ยวหาได้ตักก่อน เนี่ยเนี่ยน้ำอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยดูเนี่ย เมื่อวานยายพินซื้อมาไอ้ขุนสีที่ใบยี่ใบใหญ่ๆแต่หลายๆสีนะยายพินจะบอกเลยซื้อบอนอะ ซื้อบอนต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยสวยๆมาอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆตัดใบทิ้งเลยจ้ะไม่ต้องไปเสียดาย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย น้ำล้างปลาล้างหูดูสตรอเบอรี่สตาร์ของยายพินนี่เห็นไหมดูนี่ แจ่มปอดทุกต้น เดี๋ยวจะหาว่ายายพินขี้โม้นี่ แต่ละแม่กุสุมานี่เห็นไหม สวยทุกต้น ตังมีซื้อบอนนี่หมด แล้วนี่ยายพินได้มาในน้ำอีเหนายายพินว่าไม่น่าจะใช่นะเนี่ยดูไปดูมาจะคล้ายแววมายุราจ้ะ เพราะว่าพันธุ์มันมีอยู่ที่ยายพินไปเอาอะ บ้านที่เขาผ่าหัวเขามีแววมายุราด้วยจ้ะ พินรดน้ำก่อนเนี่ย แบ่งเท่าๆกันอย่าแย่งกันนะจ๊ะ รักเท่ากันรักเท่ากัน
แกะหอมยังอ่ะ
ยังยัง ยายพินจะทำแกงเลียงเห็ดใส่หัวหอมแกงเลียงกุ้งสด ปอกหอมให้นะ
กี่หัว
สองหอมเนี่ยหมดเนี่ยแล้วก็กระเทียมหัวหนึ่ง ผมยุ่งกันไปหมดเลย กระเทียมหัวแล้วก็หอมหมดเนี่ยอะ
อ่าวางไว้วางไว้วาง
จะดูเนี่ยครัวมันเปิดเมื่อวานฝนตก ไปซื้อไก่มาฝูงผัวให้ตังค์ไปซื้อกับข้าวยายพินไม่ได้ซื้อกับข้าวหรอกได้ไก่
เลี้ยงหมูใหญ่นะ
นั่นแหละได้ไก่มาฝูงนึงเห็นไหมเนี่ย
ในห้องแม่ แม่เหรอ
นั่นไงนี่ไงในถุงอะที่ยกให้อะ แต่ไม่รู้หรอกว่าไก่อะไรเนี่ยเขาบอกว่าไก่เจ้าของสวนเขาบอกว่าไก่ สวยไหมเนี่ย แล้วนี่ไม่ลูกไม้ไม่ทราบชื่อและนามสกุลบอนไทยไม่ทราบชื่อและนามสกุล เอามาซ่อนไว้ก่อนเดี๋ยวโดนบ่น เขาบอกให้ไปซื้อไก่ยายพินไปเจอไก่พ่อค้าบอกไก่ยายพินนี่เหมาหมดฝูงเลยไอ้หยอดอย่ามาลักไก่กินนะ ไปทำกับข้าวก่อนเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆรวบรัดตัดใจฟาร์มนะเดี๋ยวจะยืดเยื้อ ยายพินจะมาแกงเลียงอันนี้ให้ดูจ้ะ แกงเลียงกุ้งสด ซุปไก่ก้อน แกงเลียงปลาแต่ใส่ซุปไก่ก้อนแกงเลียงมันจะไม่ค่อยมีรสชาติความหวานจ้ะ แล้วอันนี้ หอมกระเทียมพริก กระชาย พริกขี้หนูสดนะปั่นลงไปมันก็เลยสีเนี้ยให้ลูกปั่นลูกปั่นซะละเอียดยิบเลยจ้ะ หอมกระเทียมกระชาย พริกขี้หนูสด ปั่นละเอียดไปหน่อย <laughs> ลืมดูลืมดู พริกแกงอะแหละพริกแกงเลียงอะจ้ะ จะได้นะ กระชายบัญญิพินหน่ออ้วนตับเลย ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ ฝาไว้ก่อน จ้ะหลังจากน้ำแกงเดือดคึกคักคักคึกคึกคักคัก ใส่นี้ลงไปเลยจ้ะ จ้ะเครื่องปรุงของยายพินมี ฟักทอง ฟักทองหั่น กินทั้งเปลือกเลยนะ ว่ามันจะมีประโยชน์จ้ะ น้ำแกงเขียวอื้อคือเลยเพราะว่าพริกแกงมันเขียวจ้ะ ถ้ามีอะไรอีก ก็มี หัวปี หัวปียายพินเอาทั้งดอกหัวปีแข็งๆเลยนะกินมันจะได้มีกากใยจ้ะช่วยระบายท้องบ้างเนาะ จ้ะ หัวปี เห็ด เห็ดนางรม กุ้งสด แต่ฟักทองเดี๋ยวรอฟักทองสุกก่อนเนาะค่อยใส่อย่างอื่นลงไป น้ำในนี้มันมีน้ำปลาร้าอยู่นะน้ำปลาร้าที่ยายพินต้มสุกไว้จ้ะ พริกมันเขียวพริกได้มาจากอีสานจ้ะเดี๋ยวชิมน้ำแกงก่อนเนาะ เค็มแล้ว ว้ายเผ็ดสะดุ้งเลยเพื่อน โอ้ยเผ็ดจี น้ำแกงเดือดแล้วฟักทองใกล้สุกแล้วแล้วก็ ตักฟองทิ้ง ทั้งกับข้าวทุกอย่างต้องตักฟองทิ้งจ้ะ พริกแกงมันเขียวน้ำแกงเขียวไม่น่ากินเลยแต่เผ็ดจีเลยเผ็ดขึ้นสมองเลยอะ อ่ะมา ตามด้วยกุ้งสดๆ น่ากินไหมจ๊ะ ตามด้วยกุ้งสดตามด้วยเห็ดสด ถ้าต้องพริกสีแดงๆจ้ะมันถึงจะน่ากินเครื่องแกงก็มีข่าไอ้มี กระชายตะไคร้หอมกระเทียม แค่นั้นแหละจ้ะ ใส่กระชายเยอะกว่าเขาทั้งหมด ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ แจ๋ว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  ใส่ในอีกอย่างหนึ่ง รอเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนถ้าน้ำไม่เดือดใส่หัวปีมันจะดำเนาะ จ้ะน้ำเดือดคักคักน้ำเดือดคักคักใส่หัวปีลงไป รออีกสองนาที จ้ะหลังจากใส่หัวปีลงไปเดือดคัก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 ใช้ได้ ใบมังนางรักใส่ลงไป ถ้ามีใบมังลักตำลึงหัวอะไรนะ ผักหวานผักอะไรก็ใส่ได้จ้ะ เป็นบวบเป็นอะไรก็ใส่ได้นี่ยายพินไม่มีเนาะ อ่าเอาแค่นี้เพราะว่าวันนี้ยายพิน ไปหาหมอพอจะกลับมันช้าไงแค่นี้ก็ปิดแก๊สได้แล้วจ้ะ แกงเลียงกุ้งสด น่ากินมากหอมกรุบกรุบ พริกแดงมันมีน้อยน้ำอะไรเขียวต้องใช้พริกแดงๆจับถึงจะน่ากิน พินตักให้ดูนะจ๊ะ แกงเลียงฝีมือยายพินแกงเลียงกุ้งสด มันจะน้ำใสนะจ๊ะเพราะว่ากุ้งยายพินไม่ได้โขกจ้ะ จ้ะ ใส่เห็ดเยอะๆกินเยอะๆได้กินเปล่าๆได้เลยจ้ะแกงพวกนี้มันจะไม่มีสารอาหารมากมายแล้วฟักทองด้วยเนาะ ฟักทองเยอะๆถึงจะอร่อย ฟักทองต้องใส่ทั้งเปลือกจ้ะเพราะว่าฟักทองมันไม่ค่อยแก่จัดจ้ะ เปลือกมันจะไม่แข็งเปลือกมันจะนิ่ม เนี่ยจ้ะแกงเลียงฝีมือยายพินน่ากินไหมจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยมาขอเวลาล้างจานก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้ะ แกงเลียงกุ้งสดฝีมือยายพินไม่มีใบอะไรเขียวๆขาวๆเลยเนาะใบมันน้อยไปเนาะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ง่ายๆนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจ้ะ